สวัสดีทักทายยามแลงพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอยู่เฮือนคือเก่า ให้แม่บ้านซื้อไส้กรอกอีสานมาพี่น้องเอ้ย มา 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 ซิมเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ว่าจะบ่กินข้าวดอกเนี่ย ก็กินไส้กรอกคือข้าวอะพี่น้อง
ข้าวแล้ว
มันก็ข้าวย่างนะ จะลดความอ้วน แต่ว่าท่านจะไปหาหมอแล้วพี่น้อง วันอาทิตย์นี้ไง พบแพทย์ รับยาเสพติดประจำตัว หมอให้เฮาเสพยาทุกเดือน ทุก 2 เดือน เอาอะไรห้างนี่ก่อนๆ นะพี่น้องเอ้ย และนี่คือไส้กรอกอย่างดีทำจากหมูและวุ้นเส้น มีข้าวเจ้าปนมานิดหน่อย ข้าวเจ้าและข้าวเหนียว บ่ค่อยฮู้จักดอก แต่บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญในด้านไส้กรอก ข้อยมีไส้กรอกอย่างเดียวติดตัวมาแต่น้อยๆ ที่แม่ตามตัวพี่น้อง <laughs> ว่าหาว่า อุ๊ย ถามก็ใส่จริงข้างหลังมึง
ไส้กรอก
ไส้กรอกคอ ไส้กรอกหน่วยละบาทนะ บ่แม่นมาละ 10 บาท ครับพี่น้อง พริกนี่ตำลงไปเลย พริกนี่เป็นยาเลย ยาระบายด้วยนี่ กินอะไรตดพี่ด้วยพี่น้องนะ มีทั้งเปรี้ยวและไม่เปรี้ยว แต่ก่อนน่ะผมนับอยู่ แต่เราและแรงงานด่วนๆ เนี่ย ไส้กรอกข้าวเหนียวไก่ย่างเป็นที่หมอยสุดแล้วนะ มันยังถูกสมแล้วนะ เอ้า ทักทายตำยำแลงพี่น้องเอ้ย อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลา ปะแป้งต้องพากันนอน แต่เวียนแต่เว้นพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าหลับแล้วก็ ก็ที่กันส่งกันมาเท่านี้เนาะ ไม่ละ